สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอนำคุณผู้ชมมากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ คู่ระหว่างระยอง เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ นะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ครับ ก็อยู่กับผมครับวรพลนิศิลาครับ เริ่มต้น ขึ้นแล้วครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เกมระหว่างระยอง เอฟ ซี ครับ มาในชุดเก่งครับชุดน้ำเงินครับบุกจากซ้ายไปขวาครับขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับ ล็อกตรงนี้ยังสกัดไว้ได้ โดนขวางอยู่ยังเปิดได้ครับเปิดมาแล้วโมงเช็ดลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับ แม่ริคาโดซานโตสโมงเช็ดบางไปหน่อยครับ กีรติ ตักขึ้นมาอดิศักดิ์ออกมาทางซ้าย แล้วศิวกร ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
จังหวะนี้เคนโตะครับเปิดบอลเข้ามาแล้วได้มง บอลลอยโด่งอยู่ครับแต่ว่า ก็คว้าไว้ได้ครับแล้วสวนกลับเร็วเลยครับเอาแล้วครับตอนนี้ลงมาทันไหมออกมาทางซ้ายกีรติ หมอข้างในแล้วกีรติตักมาบอลเลยมาถึง
โอ้โห
ยิงด้วยซ้ายตรงนี้ครับโอ้โหไม่ได้ครับ
เอาละครับโอ้ระยะก็ค่อนข้างไกลครับ
แล้วสัตว์ลูกนี้โอ้โห้ดูครับบอลมันสายแล้วครับก็ไม่ไว้ใจครับ
โอ ย
ให้ต่อมาที่จักรี อดิศักดิ์อีกครั้งหนึ่งมองไปทางขวาครับ จากกายุทธ โอ้โหล้มตัวยิงด้วยซ้ายเลยครับแต่ว่าเบาเกินไปครับจังหวะนี้นี่ครับการ control บอลค่อนข้างลำบากครับ สภาพสนามลื่นแล้วตรงนี้โดนเสียบครับผู้ตัดสิน เป่าเป็นลูกฟาวล์แล้วก็แจกใบเหลืองไปด้วยนะครับ จักรียิงเลยครับลูกนี้แม่แต่ว่าก็หลุดกรอบออกไปครับ เท่ากับแพร่และก็ตราดครับที่ยิงได้เก้าลูก ส่วนอันดับหนึ่งเป็นอยุธยาครับ
โอ้
อ่ะดูจังหวะนี้ก่อนแล้วเคนโตะครับโอ้โหยิงลูกนี้ยังมงสกัดไว้ได้ครับสุวัฒน์
โอ้โห
ออกมาที่ลวินเมียวออก หลักวินเมียวออกสับไกลด้วยขวาลูกนี้โอ้โหต้อง
โอ้โห
super save เลยครับด้วยปลายมือครับ มาดูจังหวะนี้ครับจักรีปันคำเปิดเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้จ่อจ่อเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับระยอง
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เอฟ ซี เอาจนได้ครับสุวัฒน์จันบุญพาครับ
เปิดเข้ามาแล้วสกัดออกมาไม่ดีของเนี่ยครับน่าจะเป็นริคาโดซันโตสครับ แล้วมาเข้าทางสุวัฒน์จันบุญพาเลยครับหวดตัวตูมเดียวเลยครับสวนเข้าไปเลย ขวาด้วยครับโอ้โหเสียบ มุมเข้าไปเลยครับ
จังหวะยิงตรงนี้ครับ ไม่ได้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันเลยครับในครึ่งเวลาแรกครับศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพครับระหว่างระยอง เอฟ ซี ครับ ขึ้นนำทางอุทัยธานี เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสัทวัฒน์อินเจริญ ออกมาที่กีรติโอ้กีรติว่างเลยครับตรงนี้มีพื้นที่กีรติหักข้อมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกครับจังหวะซัดของลวินเมียวออง เราออกมาทางซ้ายคาร์ลอสดาเมียนดวลกับพงศกรเอาแล้วครับเอาชนะได้ตักมาลูกนี้ก็ยังโดนมงสกัด แล้วได้ลุยต่อเนื่องครับนารากร ออกไปทางซ้ายคาร์ลอสดาเมียน เปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับเสมอภาคเป็นจังหวะโหม่งของดูโรซินมี่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านมือนพคุณขัดตุ่นครับ
ได้ลุ้นตลอดครับเอาแล้วครับคาร์ลอสซันโตสทันไหม
ดวลกับ โจเซฟโอบามา แล้ว เปิดเข้ามาตรงนี้ลึกมาถึงเสาสองโอ้โหจะชาร์จตรงนี้ครับแม่กะน้ำหนักบอลไม่ดีครับดูโรซินมี่เสียดายเลยครับอยู่ที่ดูโรซินมี่แล้วให้ลูกนี้ตามช่องเลยครับโอ้โหให้มาทะลุขึ้นมาแล้วครับลิคาโดซาโตสหักไปโอ้โหจับจังหวะแรกไม่ได้แล้วจะล็อกตรงนี้ก็ไม่ได้อีกครับโอ้โหยังดักไว้ได้ครับไว้ได้
โอ้โห
เคนโตะเปลี่ยนมาทางขวาครับ ออกมาที่ลิคาโดซานโตสลิคาโดซานโตสแตะหลบไปแล้วโดนเสียบลูกนี้โอ้โหไม่พอใจเลยครับ
เก่าทั้งคู่ด้วยครับแล้วเป็นยอดรักครับโอ้โห
ในฤดูกาลถัดมา ดูจังหวะเปิดยาวครับของเคนโตะตรงนี้แล้วโมงลูกนี้แม่ก็ยังเข้าซองครับอนุวัฒน์อยู่ทางซ้ายให้อนุวัฒน์มาอนุวัฒน์ตัดเข้ากลางอนุวัฒน์หาช่องแล้วกดลูกนี้ด้วยขวาครับโอ้โหยังติดบล็อกครับ
สัญญาณแล้วครับเคนโตะนางาซากิโอ้แล้วก็มีล้มกัน ยังอยู่ครับ
เอาละครับ ดักไว้ได้เอาแล้วจังหวะนี้ ศิวกรแสงวงครับหลุดขึ้นมามองแล้วครับเห็นผู้สามประตูออกมาแล้วตักลูกนี้โอ้โห
โอ้ โห
เกือบที่จะเล่นงานบุญยเกียรติครับแต่ว่า
ไกลดูสักหน่อยครับแต่ว่าเอามาดูตรงนี้ก่อนครับแล้วหลุดเข้าไปไหมแม่ นพคุณล้มตัวคว้าแล้วนอนเลยครับแม่
โอ้โหก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านของระยอง เอฟ ซี ครับ เฉือนเอาชนะ ทางฝั่งของอุทัยธานี เอฟ ซี ไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับ